สวัสดีค่ะ มีเรื่องเล่าตอนเราเด็กๆที่แม่เล่าให้ฟัง เรื่องแก๊หมาผู่อับล่อนแจ๋เล่าให้ฟังหน่อย
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ใช่สองลิ้นอ่าอาแม่สิทธิ์กล้องบนแอนตัวสาแทนว่ายิ้วแก้หมาหยิดจัก
อืม
คือผู้อับร่อนอุมตีว่ากะกะเสื่องว่าจ้อกะแกร่อนแห่อับร่อนผู้ชื่อลอยชื่อจ้ออับจื้อ
อ่า อืม
อ่าชื่อทู่กะอับจื้อคือชิดช่อจื้อหลองขุดฝิน
อืม
กะอับจื้อค่อนต้องกะหลองขุดฝินยิ้วซุยชื่อหินสีชื่อมังมังหำจุ้งเที่ยวแล้วคือแมทซุยกะแก้หมาช่วยกับลองขุดฝินค่อนต้อชื่อกิ๊ดกิ๊ดใช่เป็นปินเที่ยวว่ะซี่แล้วงาไล่งาม้อยต้อยแกลองขุดแล้วคือ
อ่า อืม
จิกาเที่ยวเหรอเที่ยวคือว่ะงาไล่งาม้อยเตี้ยต้อยแล้วคือ
อืม
จริงๆแล้วคืออุมตีว่ะกาชื่ออับจื้ออับคือก็อุมตีบังไกอับจื้อคือแมทซุยก็ห่อสีก็แก้หมาก็ชื่อว่าซี่แล้วงาไล่งาม้อยต้อยก็ลองขุดคือเลี้ยวแหละก็แก้หมาอุมตีว่าก็ก็คืออับจื้อเสื่องว่าแก้จื้อ
อืม อืม
ก็อับจื้อก็อุมตีว่าก็แก้หมาปิ่นปิ่นเที่ยวเจ้ามาไกลจิกาแมทซุยต้องห่อสีเอ่ออุมเกียงซุยก็อับจื้อห่อแมทซุยอุมแห่แก้จื้อ
อืม
อืม
เนาะอ่ะไหนลองแปลไทยให้ด้วย
ก็คือมีแม่ไก่ตัวหนึ่ง
อืม
ไปฟักไข่แต่เป็นไข่เป็ด
ไม่รู้ว่าเป็นไข่เป็ด
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไข่ไก่ฟักออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลูกเป็ด
อ่า อ่า ค่ะ
อ่าแล้วก็เลยพาลูกเป็ดไปกินหญ้า
อืม
อ่าหญ้าอ่อนๆแถวข้างบ่อสระลูกเป็ดพอไปถึงมาเห็นเป็นบ่อสระเป็นน้ำเห็นน้ำก็ดีใจกระโดดลงไปน้ำหมดเลยเล่นน้ำกันสนุกสนานแม่ไก่ก็เห็นก็ตกใจแย่แล้วแย่แล้วลูกสาวลูกชายกูตกน้ำหมดเลย
อ่า
ทำไงดีก็กระโดดโลดเต้นใหญ่เลยร้องกึกกักกึกกักอยู่บนฝั่งไอ้ลูกเป็ดก็ไม่รู้อีโนอีเน่อะไรเล่นน้ำสบายใจเฉิบก็ไม่รู้หรอกว่าเออแม่ไก่ทำไมไม่ลงมาเล่นน้ำด้วยจริงๆแล้วเล่นน้ำไม่ได้ไก่แต่เป็ดอะเล่นน้ำได้ก็เล่นอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่รู้ว่าแม่ไก่อยู่ข้างบนอะเป็นอยู่บนฝั่งอะร้องเรียกพวกว่าเออทำไงดีทำไงดีลูกตกน้ำหมดแล้ว
อ่า อืม อ่า
จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องในอดีตที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าประมาณแบบนี้แหละเราเอามารื้อฟื้นกันว่าชาวขักเรามีเรื่องเล่าสอนลูกเล่าให้ลูกฟังยังไงเนาะแต่เรามาทวนกันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง
แก๊หมาผู่อับล่อนก็คือแม่ไก่ฟักไข่เป็ด
อืมผู่นี่คือการฟัก
ใช่
อ่าแล้วก็เป็นอับจื้อ
ผู้ ผู้ชุนลอยเจ้าอับจื้อก็คือฟักออกมาก็จะเป็นลูกเป็ด
อ่าเป็นลูกเป็ด
อ่า อ่าแล้วก็ทู่คือชิดช่อก็พาไปกินหญ้า
อืมช่อก็คือหญ้า
อ่าอ่า ลองขุดฝินก็คือริมบ่อสระ
อ่าอันนี้เคยพูดไปแล้วทีหนึ่งอ่า
อ่า
คำใหม่กิ๊ดกิ๊ดใช่
กิ๊กกิ๊กใช่ก็คือ กระโดดโลดเต้นแบบแย่แล้วแย่แล้วอย่างเงี้ยทำไงดีช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้
อืม อาการเหมือนนางลิษยาในละครไหมประมาณว่าเห็นพระเอกอยู่กับนางเอกแล้วก็กิ๊บกิ๊บใช่อย่างนี้ได้ป่ะ
อืม
อืม
ก็กระโดดอยู่บนฝั่งนะใช่
อืม
แล้วก็ เขาก็มี
มีต้อย
ต้อยก็ลองขุดแล้วคือก็คือตกลงไปในบ่อบ่อน้ำบ่อสระ
ตก อืม โอเควันนี้เราก็สนุกสนุกแบบนี้แหละเอาเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆให้เราฟังไปทุกวันทุกวันให้เราคุ้น เนาะกับการพูดเป็นประโยคเป็นประโยคแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะพูดกันได้ในที่สุดนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ